สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อัมพวา ตลาดน้ำอัมพวานะครับ อากาศตอนเย็น ดูดีเลยนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา วันนี้มาเที่ยวตลาดน้ำ ตอนเย็น ดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดน้ำกันนะครับ วันนี้ที่อัมพวาตรงสวนหลวงรสองนะครับ เขามีงาน งานอะไรนะ ดูพระจันทร์อะไรสักอย่างนะครับจำไม่ผิดนะครับ อ่า ตอน ตอนกลางคืนนะครับ มันจะมีไฟสีแสงเสียงนะครับ แล้วก็ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ให้ชมเขาจัด งานน่าจะยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่ายังไม่มืดนะครับ รอให้มันมืดสักนิดหนึ่งแล้วเราจะไป ชมนะครับ ตรงสวนหลวงรสองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเดินดูตรงไอ้ ตลาด น้ำอัมพวากันดีกว่านะครับ คนน่าจะเยอะอยู่นะวันนี้ ตอนเดินไป เมื่อตอนกลางวันนะครับคนคนเยอะเหมือนกันนะตรงบริเวณตลาดน้ำอัมพวา นักท่องเที่ยวเยอะด้วย วันนี้ทดสอบการใช้กล้องนะครับ GoPro มีกล้อง GoPro GoPro เก้านะครับ ซื้อมาตั้งนานแต่ไม่เคยใช้ เพราะว่า <laughs> ใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ พอวันนี้ก็เลยลองเอามา เอาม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 า มาใช้ดูนะครับ ยุ่งยากนิดหนึ่งยุ่งยากนิดหนึ่ง แต่กล้องก็สวยดีอยู่นะ โกโปรกล้องสวยนะครับ อยู่ในบริเวณวัด วัดอัมพวันเจติยารามนะครับ เราจะเดินไปที่ ตรงบริเวณ ตลาด น้ำอัมพวัน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับรบกวนพิมพ์มาบอกหน่อย เดี๋ยวเดินดู ตลาดน้ำนะครับ คนเริ่มจะเยอะละ ตรงอุทยานรอสองนะครับเขาจะมีงานวันนี้นะครับ คนก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะครับคนมาเที่ยวงานเยอะเลย มีพื้นที่จอดรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตลาดกันนะครับ
ใช่ ถ้าเอาแรกเรื่องจริงๆเลยเนี่ยคือคนขับรถบรรทุกหกล้อที่บรนรถนะคะไม่ถูก แล้วก็ขับรถไปชน
ของกินเยอะมาก
แอดอายุหกสิบแปดปีแก
ของกินเยอะจริงๆครับ
อยู่แกทำถูกต้องตามกฎจราจรทุกอย่างเลยนะแกเดินข้างทางม้าลายแกเดินมา
อันนี้ก็จะเป็น บริเวณตลาด
โคม่าเลือดคั่งในสมอง
น้ำอัมพวา
เสร็จปุ๊บขับมาตามเส้นพระรามสี่เนี่ยค่ะแล้วก็ตรงแถวๆมาลีนนท์เนี่ยแกกลับรถไอ้จังหวะกลับรถก็คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ไปปาดเอามอเตอร์ไซค์วินรับจ้างที่เขากำลังมีลูกค้าอยู่
ให้เดินให้ดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว หลงเหลืออยู่บ้างนะ เมื่อตอนกลางวันที่มาถึงอะเยอะมาก ตลาดน้ำอัมพวาครับ ส้มโอ โลกใหญ่น่าทานมาก ของกินเยอะมากของกินเยอะจริงๆ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วทอดนะครับถั่วทอดกลอย ถั่วกลอย เคยกินไหมครับถั่วกลอย ของที่ระลึกก็มีนะเยอะเลย เสื้อผ้ากับเสื้อผ้า เดินดูตลาด ด้วยกันนะครับ ตลาดน้ำอัมพวา
This is bracelet handmade สวัสดีครับ and I make them myself, so can try.
โอ้ดูน่า
This one I sell the forty baht, but three pieces one hundred baht. The color of, of the stone have the meaning also like this. Uh, we call the rose quartz, that means for the good love. Yes.
ของที่ระลึกครับ
ท่านผู้ประสงค์จะเที่ยว เราจองเขาจองตั๋วไว้แล้วนะครับ ใช้เรือที่นี่มีห้องน้ำให้ใช้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ 买票这里上厕所免费。
เดินมาถึงตรงบริเวณ
คนน้อยนะครับ จองตั๋วแล้วขายเวลาจะถึงเวลาจะไม่คอยกันมานะครับ
ตลาดน้ำอัมพวานะ
ห้อยเยอะนะครับห้อยเยอะมาก
จุดไฮไลท์ครับทุกคนมาตอนนี้ต้องมาถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับตลาดน้ำอัมพวา ก็จะมีเรือ ไว้บริการเยอะแยะเลย ช่วงกลางวันน่าจะเยอะอยู่นะ ผมไม่เคยมาเลยครับตลาดน้ำอัมพวานี้ครั้งแรก ส่วนมาก หลงไปที่นนตลาดน้ำดำเนินสะดวก บรรยากาศยามเย็นครับ สดชื่นลมพัดเย็นสบายๆ มีเรือด้วยนะครับมีเรือ เรือบริการนำเที่ยวนะครับ จะเห็นแล้วนะครับไฮไลท์ก็คือ ตลาดน้ำอัมพวานะครับที่อยู่ด้านหลัง จุดไฮไลท์ทุกคนมาเขาจะต้องมาถ่ายรูปนะครับ กับ ป้ายตลาดน้ำอัมพวา แล้วก็ สะพานนี้รู้สึกจะ <laughs> ขึ้นชื่อเลยนะทุกคนต้องมาถ่ายรูปด้วย ทดลองใช้กล้อง GoPro นะครับ เดี๋ยวเราไปเดิน ริมคลองกันนะครับริมริมคลอง มาถึงแล้วนะครับตลาดน้ำอัมพวา <laughs> ตอนเย็นนะตอนเย็น
เราก็มีห้อยให้เสียไว้ก่อนเลยนะครับ
ไอ้กล้อง GoPro รู้สึกมันจะ delay อยู่นะ
เยอะแต่คนมันจะน้อย
พอดูจากหน้ากล้องกับหน้ามือถือมันจะหน้ามือถือมันจะช้ากว่านิดหนึ่ง
คนมาจะไม่ได้ จองตั๋วได้เลยนะครับครั้งละหกสิบบาทนะครับ
ของกินเยอะมาก ซีฟู้ดครับซีฟู้ดก็มี ซีฟู้ดน่ากินเลย
หกสิบบาทพี่น้อยน้อยเกินจ้าพี่เราหกโมงครึ่งครับเหลือใหญ่นะสบายพี่น้อยเยอะครับผมครับ
พิเศษ
น้อยเยอะพี่หกสิบบาทเด็กพี่พี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่าค่านั่งห้าสิบบาท ใหญ่นั่งสบายพี่
ของ อันนี้เป็นโอ้ ประเภทหอย ปลาทูปลาตกลาว
ปากหม้อเลยค่ะพี่ร้อนเลยค่ะ ตะเกียบปากหม้อจ้าพี่ร้อนจ้า
ของกินเยอะมากเลยริมคลอง บริเวณริมคลองก็ยัง มีเรือจอดเยอะอยู่นะครับ บางร้านเขาบอกห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกวิดีโอ เราก็ถือกล้องเดินผ่านก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายภาพ ตอนเย็นเขามีเรือบริการ ไปเที่ยวไหนไม่รู้ ไปดูหิ่งห้อยป่ะ
นั่งเรือเที่ยวรอบเกาะชมหิ่งห้อยกันได้ครับ น้องผัดผัดไทยส้มตำยำลาบจ้า มันมันไม่ใช่ ชมหิ่งห้อย
ดูเมนูก่อนได้นะครับ
อ๋อเรือคือ พาไปชมหิ่งห้อยครับ ซีฟู้ด มีซีฟู้ดด้วยนะครับเยอะแยะเลย เรือเขาพาไปดูหิ่งห้อยครับ ร้านไก่ย่างลาวเหนือส้มตำนัวปลาเผาโอ้โห คนเยอะครับร้านนี้ ก็มีลงเรือนะครับไหว้พระห้าวัด ชมธรรมชาติแล้วก็ชมหิ่งห้อย ชมหิ่งห้อยคนละหกสิบบาท อืม น่าสนครับน่าสน
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้
มีเสียงเพลง จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มาดูมาดูริมคลองกันครับโอ้แม่น้ำ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อพ้นอันนี้สุดริม สุดริมคลองนะครับสุดทางเดินแล้ว สุดทางเดินแล้วครับ <laughs> ต้องเดินกลับที่เดิม อันนี้จะเป็น อะไรนะบ้านชมวิว ก็ไม่ให้เข้า อันนี้เป็นการทดสอบนะครับการใช้กล้อง GoPro นะครับ ซื้อมาตั้งนานแต่ไม่เคยใช้นะครับวันนี้ก็ลองดูนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ